อัปเดตฝนฟ้าอากาศภาคเหนือประจำวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2569 นะคะ ยังไงฝากกดติดตามช่องพยากรณ์อากาศภาคเหนือด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ท่านที่กดแล้วขอบพระคุณมากๆ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ 4 กุมภาพันธ์ 69 ลักษณะอากาศทั่วไป บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ส่งผลให้สภาพอากาศของภาคเหนือวันนี้ จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 15-19 องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ 30-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 4-10 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถัดมามาอัปเดตในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดของแต่ละจังหวัดกันเลยค่ะ ขออนุญาตเริ่มที่ภาคเหนือตอนบนก่อนนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดของแต่ละจังหวัดของภาคเหนือตอนบน เชียงราย 15 องศา แม่ฮ่องสอน 18 เชียงใหม่ 19 พะเยา 16 ลำพูน 17 ลำปาง 16 น่าน 15 แพร่ 15 ภาคเหนือตอนล่าง อุตรดิตถ์ 19 สุโขทัย 20 ตาก 18 พิษณุโลก 21 กำแพงเพชร 19 พิจิตร 20 และเพชรบูรณ์ 22 องศาเซลเซียสค่ะ เรามาอัปเดตกันต่อกับฝนฟ้าอากาศล่วงหน้าของภาคเหนือค่ะ แอดมินอัปเดตไปให้จนถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2569 ภาคเหนือในช่วงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 69 จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 13-19 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 4-10 องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ 6-8 กุมภาพันธ์ 69 ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีหมอกหนาบางพื้นที่ อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส และจะมีฝนร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ เน้นในทางตอนบนของภาคในช่วงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 69 นะคะ ส่วนวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 69 ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-11 องศาเซลเซียส ยังไงดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง สภาพอากาศที่หนาวเย็นลง และบางพื้นที่ในวันที่ 8 จะมีฝนด้วย แอดมินจะเช็คเรดาร์ฝนให้ค่ะ ถ้ามีเรดาร์ออกมานะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ